ดูนี่ ปึ๊บ หัวใจ รูปตารูป เดี๋ยวจังสิลูกเลย มานี่เดี๋ยวพ่อพาเขียนดู รูปหัวใจ น้ำเอาอีกทำเหมือนพ่อทำเหมือนพ่อ
แมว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 
ปึ๊บ แมวเอาหนูทำเหมือนพ่อนี่เอา พ่อจับจืดจืดเอ้ ไม่ของตัวเองอยู่นี่ลูกของตัวเองอยู่นี่ไม่แย่งนะคะ
ไม่เลี้ยง
พอ15เขียนลูกเอาจับ รูปหัวใจ
ไม่เลี้ยง
ใช่โอเค รูปดาวรูปดาว เบิ้งรูปดาว ดาวเ
ดาว
รูปดาวทำรูปดาว เอ้
ดาวดาว
โอ้ยดาวอย่างมะมุนเถอะ รูปหัวใจลูกรูปหัวใจ กึก กึก
อะไร ตายไป
เอาหาย หาย
แมวแมว
แมวแมวใส่แมว อันนี้เจ้าของหักปากกาของเจ้าของตีนี่
แมว
นะ น้องเพชรหักปากกาตีลูก หายโอ้นี่ของอีหลายอยู่นี่ลูก นี่ของหนูอยู่นี่โอ้พ่อกับบ่เห็น
กา
พ่อจะวาดรูปดอกไม้อ่านดอกไม้นะ กลีบดอกไม้ จืดจืดอันนี้เป็นกลีบเล็กมีกลีบเล็กกลีบใหญ่อันนี้ก้านมาอย่างนี้นะคะ อันนี้เกสร
ที่จน
เกสรใช่
โอ้ย
โอ้ยนี่เห็นไหมดอกไม้สวยไหมคะสวยไหมนี่เห็นไหมสวยไหม
สวยไหมดอกไม้
สวยเอาโนโนมาเอามาน้องเพชรพ่อจะพาวาดทางนี้ลูก
ดาว
น้องเพชรรูปดอกไม้ดู นี่กิ่งไม้ขึ้นแบบนี้ใช่ไหม กิ่งไม้ขึ้นแบบนี้กิ่งไม้ขึ้นแบบนี้กลีบดอกดอก ยึกสวยไหมเห็นไหม ง่ายๆเลย โอ้ยมุนหมดเลย เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ไงสวยไหม เอาใบมันด้วย นี่สวยไหม สวยไหมลูก อมหยัง น้ำบอลนี่แม่ เพชร เพชร เอาแล้วแต่สิเขียนหยังเท่าบัน เอาพ่อพาเฮ็ดหยังกับพ่อเฮ็ด เอาเขียนอย่าอมไหมลูก เขียนเร็ว เอาวาดรูปวาดรูปอันนี้ให้พ่อดูหน่อย นี่ ทำรูปอันนี้ให้พ่อดูหน่อย ทำรูปอันนี้ให้พ่อดูหน่อย วาด เอามันสีหักมันสีหักมันสีพังเนี่ยหนึ่ง มันสีพังเดี๋ยว
เกี่ยว เกี่ยว
ขั้นแขว เพื่อนน่ะขั้นแขวใส่ขั้นแขวจังไหน ขั้นแขวจังไหน <laughs> ขั้นแขว
กัน
ขั้นแขว
เถียง
ไผเถียง <laughs> ไม่มีไผเถียงเจ้าของ ขั้นแขว
เกี่ยว
เอาบังขั้นแขวขั้นแขว
เกี่ยว เกี่ยว
ขั้นแขว
เกี่ยว
ขั้นแขว
ไม่ไม่ไม่
จนว่าหัวสั่น
เกี่ยว
ขั้นแขว
เกี่ยว
เอาเฮ็ดกันเบิ่งกันนะมาเนี่ยขั้นแขว
เกี่ยว
ไม่เดี๋ยวสั่งมาเพียงแม่อยู่
ฮะ
สั่งก็บอกแม่อยู่
สั่งอยู่ เอาเนี่ย เออเอาเฮ็ดพ่อก็ได้เอาเฮ็ดพ่อก็ได้อย่าไปเฮ็ดกันมันสิกัดกัน เอา
เกี่ยว
เอาขั้นแขวขั้นแขว
เกี่ยว
ขั้นแขว
พ่อรอบอก
เอาเนี่ย
สุกเอิกกันนี่เร็วเร็วนี่นี่เป็นหนาไว้ที่สุกเอิกมูดีขนาดเรื่องนี้ต่อ
มิตรนักเลง อ่ะ ไป อยู่ไผอยู่มั่นเด้อบัดนี้เด้อ